โอเคครับก็สวัสดีพี่น้องด้วยนะฮะวันนี้มาพบผมKraProwอีกแล้วนะครับก็มาอยู่กันกับหน้าจอผมเองนะฮะแหม่ ฮ่าไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับโอเคก็วันนี้ผมจะมาตามที่ผมเคยพูดไว้นะครับในคลิปว่าผมจะเอ่อสอนใช่ไหมสอนวิธีการลง BlueStacks เอ่อเนี่ยตั้งแต่คลิปนี้นะครับอ่าคลิปนี้กด Little ก๊วนซ่าขาแบ๊วนะฮะ คือวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นเกมก๊วนซ่าขาแบ๊วในคอมนั่นเองนะครับ อ่าเนี่ยจากคลิปนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าผมเล่นก๊วนซ่าขาแบ๊วในคอมเห็นไหมเออ ก็จะเป็นใช้โปรแกรม BlueStacks ในการเล่นนะครับโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเราต้องมีโปรแกรมที่มีชื่อว่าโปรแกรม BlueStacks ก่อนฮะ อ่า BlueStacks เดี๋ยวก่อนโอเค ก็เอาไงดีจะเริ่มต้นจากไหนดีวะไม่เคยสอนใครด้วยพิมพ์เป็น Google ก็ได้ BlueStacks นะครับนี่ BlueStacks พิมพ์ตรงตัวเลยนะฮะแล้วก็เข้าอันแรกเลย BlueStacks แล้วก็กดดาวน์โหลดนะฮะ ประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันนะครับอันนี้เป็น BlueStacks เวอร์ชันธรรมดานะฮะก็ สำหรับใครนะครับบางคนเนี่ยเอ่อมันแล้วแต่นะไม่รู้ผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรเหมือนกันก็คือ บางคนเนี่ยลง BlueStacks ตัวนี้นะฮะตัวนี้นะก็แล้วก็ไป สมมุติโหลดมาแม่งเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไม่กระชับ แน่ อะไรมากมายเนี่ยอะไรมากมายโอเค เราโหลดมาเราเอาไว้หน้าเดสก์ท็อปไป ปรับ save หน้าเดสก์ท็อปนะครับไปโหลด อ่ะพอเราโหลดเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ นี่นี่ผมใช้ ไอ ดี เอ็ม แล้วก็เปิดโปรแกรมเปิดโปรแกรมแล้วมันก็จะมีอะไรขึ้นอะไรมาพวกนี้นะฮะ ก็ตามตามหลักเลยครับเดี๋ยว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 นี่นะวะ อ่ะก็เราก็ก็จะกดทำต่อไปเรื่อยๆนะฮะ อันอันนี้การแจ้งเตือนการเข้าถึงแอปใครทำอะไรใครจะติ๊กก็ได้ไม่ติ๊กก็ได้แล้วแต่นะครับโอเคแล้วกดติดตั้งไปฮะส่วนผมมีโปรแกรมแล้วผมเลยไม่ไม่กดติดตั้งอะไรกันนะครับ โอเคสำหรับใครที่กดติดตั้งแล้วนะฮะก็ง่ายๆเลยนะครับก็เอ่อนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ อ่ะก็เข้าไปที่ก๊วนซ่าขาแบ๊วของผมนะฮะเนี่ยเข้าไปที่คลิปของผมนะครับแล้วคลิกที่นี่ลิงก์ดาวน์โหลดนะฮะ โอเคก็คลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้าไปปุ๊บนี่มันก็จะมีคำว่า ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งนะครับมันก็จะมีขึ้นตรงนี้ว่ายังไม่ได้ติดตั้งนะฮะแต่ถ้าสมมติเนี่ยของผมมันติดตั้งแล้วไงมันเลยมีขึ้นว่าติดตั้งแล้วนะครับเราแค่กดติดตั้งไป นะฮะแล้วก็คลิกติดตั้งนะครับ แค่นั้นเองได้แล้วนะฮะสำหรับการเล่น เกม Little ก๊วนซ่าขาแบ๊วในคอมนะฮะ ส่วนก็มีอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะครับถ้าสมมุติใครที่โหลด BlueStacks เนี่ยที่โหลดเว็บนี้แล้วเล่นไม่ได้นะฮะอันนี้เป็นวิธีง่ายที่สุดแต่ถ้าสมมติโหลดเว็บนี้เล่นไม่ได้ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์นี้ไปครับลิงก์นี้ก็เป็น BlueStacks อีกเวอร์ชันหนึ่งนะฮะซึ่ง ผม คือคอมผมเนี่ยลงเวอร์ชันนี้แล้วเล่นได้นะฮะ ส่วนคอมพี่โบ๊ทเนี่ยลงเวอร์ชันนี้แล้วเล่นได้ นะครับ มันแตกต่างกันนะคนละเวอร์ชันกัน แต่ว่าของผมเล่นเวอร์ชันนี้ได้ เออเผื่อน้องๆคนไหนเป็นปัญหาแบบผมนะ ก็ให้ใช้โปรแกรมนี้แล้วกันครับ โอเค เนี่ยก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดเลย อ่า พอเรากดที่ดาวน์โหลดปุ๊บเราก็รอ รอเนี่ย ดาวน์โหลดฟรีนะครับ ยี่สิบวินาที ล็อกอินผ่าน Facebook ไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้เด้งอะไรไวรัสไม่ใช่ เนี่ย ล็อกอินผ่าน Facebook ไปเลย มันก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างให้ล็อกอินนะฮะ อ่า พอล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะให้รอ ยี่สิบ วิ แล้วก็โหลดเสร็จ พอโหลดเสร็จปุ๊บก็ติดตั้ง ติดตั้งแล้วก็เอ่อ ตามนั้นเลย เข้าไปที่ลิงก์ของผม แล้วก็ไปกด ดาวน์โหลดนะครับ ผมอาจจะสอนได้ไม่กระชับเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าพอเราดาวน์โหลดอะไรมาเสร็จแล้วเนี่ย เวลาเราเข้า BlueStacks นะฮะ ผมก็สอนไม่ค่อยเก่งนะ สำหรับใครที่ไม่รู้อะไรก็ ถามใต้คอมเมนต์อะไรกัน หรือไม่ก็ ย้อนคลิปดูเอาก็ได้นะ ผมไม่ค่อยเก่งไอ้เรื่องการสอนลงอะไรพวกนี้ อาจจะอธิบายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ปกติเป็นแต่ผู้เรียนรู้ไง ไม่ไม่เคยมาสอนใคร <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ อ่ะ เราก็เปิดโปรแกรม BlueStacks ขึ้นมา แล้วก็กดคลิกเข้าเกมไปเลย ง่ายๆ จบ แค่นี้แหละ เรียบร้อย โอเคนะ you know แค่นี้ก็เข้าเกมได้แล้วนะครับ โอเค สำหรับน้องๆคนไหนที่โหลดโปรแกรม BlueStacks แล้วมีปัญหาก็ลองใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวของผมดูนะฮะ ตัวของผมนี่ก็เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้ใต้ใต้คลิปนะครับ ใต้ description นะฮะ ก็ไปกดโหลดกันได้นะครับ โอเค ก็มาสอนกันไปเท่านี้นะฮะ รวดเร็ว เข้มเร็ว ไปเร็วนะครับ See you again เย้เฮลแล้วเจอกัน ไปละ บ๊ายบาย